ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ใน The Sims สาม เรื่องเพื่อนกันสามคน ก็จะมีการเพิ่มคำถามเข้ามา ถามว่าในเรื่องใครเป็นนางเงือก แล้วนางเงือกมีหางเกล็ดสีอะไร ทราบคำตอบแล้วส่งมาทางแชท Facebook ของผมได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ ไลน์ นะครับ ก็จะทำการเฉลยในคลิปต่อไปนะครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปชมกันได้เลย บ๊ายบาย
Masina. Hmm. Mm-hmm. Oh.
Jib.
Ah.
ตัวกันอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฮะ ไม่จริงน่ะ มันคือความฝันแน่ๆ ฉันฝันอะไรแปลกๆเข้าแล้วแหละ อืมอืมอืม
Siblu? Ah! Glasbazo!
Sea Paggle?
ฮัลโหล
Dendovella?
ฉันเองนะ ป๊อปปี้
Flesta? Domiska.
มีอะไรเหรอคะ
Mazabada. Zagami.
อ๋อ
Medkatindo.
โอเค
Baza.
ฉันจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้แหละ
<laughs> Slurgana.
แล้วเจอกันค่ะ
Chigda.
อืม สวัสดีค่ะ คุณเรียกฉันมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ คือฉันมีบางอย่างจะให้น่ะ อืม คืออะไรเอ่ย เนี่ย พอดีว่า สวัสดีค่ะ คุณมาที่นี่มีอะไรเหรอคะ คุณเรียกฉันมาที่นี่มา คุณเรียกฉันมาที่นี่มีอะไรเหรอ
Ibatugar.
Uh,
คะ เนี่ย ฉันมีของ
Darzalabeth?
And Dazawo.
จะให้
Me.
นี่เป็นนิทาน
Oh.
เรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยนะ ลองเอาไปอ่านดูสิ อืม ขอบคุณค่ะ ดิฉันจะอ่านให้ค่ะ อืม ลองอ่านดูก็ได้
Liz. Oh, oh, oh.
อืม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนอยู่มากมาย มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยปริศนา อืม วันละวัน ทำให้เขา ได้พบกับสิ่งต่างๆในโลกแห่ง ความจริง ที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ อืม แล้วเขาก็ อืม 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 อืมนอนจัง หนังสืออะไรของหนุ่งหนิงเนี่ย ขออ่านดูหน่อยดีกว่า หนังสือใครเนี่ย ไม่เราบ้านเราไม่เคยมีหนังสือเรื่องนี้นี่นา หุยน่าสนใจดี ขออ่านหน่อยละกัน ฉันก็อ่านได้คนนะ กาลครั้งหนึ่งมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสิ่งประหลาดมากมาย ที่ไม่น่าจะเป็นจริงได้ โห แล้วก็ แล้วก็ อ้อ อืม อ้าว นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันไม่ใช่บ้านฉันนี่นา เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ห้องนอนเรานี่นา พวกเราอยู่ในเรือเหรอเนี่ย มีบันไดด้วยขึ้นไปบนเรือ ฮะ นี่มันใครอะ นี่นายแอบอู้งานอีกแล้วใช่ไหม หืม
Nepi Furbaji,
นี่นายเป็นใครอ่ะหน้าตาคล้ายๆเราเลย
Ota. Orchtu. Eptibuga, Bali Banaga,
ก็เราเป็นพี่น้องกันไง
Savoloman, Eshti Porto. Uparbohal, Forna, Vinaj, Emdigor.
พี่น้องกันเหรอ
Sassofu,
นี่มันไม่ใช่บ้านผมเนี่ยคุณช่วยพาผมไปบ้านของผมหน่อยได้ไหม
Jangdue, Luga, Dizuwa, Jigambuwalaga, Esdibovala, Sham,
เราไม่มีบ้าน
Belko Wazna,
บ้านเราก็อยู่ที่นี่ไง
Thesnabuza Pasinaga.
เอ๊ะ ทำไมที่นี่คุ้นๆ
Ah, <laughs>
นี่ต้องเป็นฝันแน่ๆเลย นี่มันเหมือนฉากในนิทานเลยนี่นะ ฝันเหรอ นี่นายเพ้ออะไร นี่นายแอบไปหลับในห้องอีกแล้วใช่ไหม ฉันบอกให้นายไปเอาเสบียงมา นายไปหลับทำไมเนี่ย ก็ตื่นมาฉันก็เป็นอย่างนี้เลย อันนี้เรากำลังจะไปไหนกันน่ะ จะไปจอดที่ท่าเรือนู่น จะไปขึ้นฝั่งทางนั้น อืม โหมันเป็นฝันที่เหมือนจริงมากเลย
oh, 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 oh.
ว้าว ดูทะเลนั่นสิ เหมือนจริงมาก นี่จะเป็นฝันแรกที่เหมือนจริงขนาดนี้ อืม ดูทะเลนั่นสิ
Work, work.
ณ ดินแดนแห่งใต้ท้องทะเลลึก มีนางเงือกแหวกว่ายอยู่ ลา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  ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แล้วนางเงือกคนนั้นก็คือ คนนี้นี่เอง ฮ่า เงือกอันแสนไกล ฉันต้องมาดำน้ำอยู่ใต้ผิวทะเล นี่คือเศษอับปางสินะ มันคือสิ่งของบางอย่างของมนุษย์ เอ๊ะ นี่มันคืออะไรกันนะ มนุษย์นี่ช่างมีสิ่งของที่แปลกประหลาด อืม เมื่อไหร่ฉันจะตื่นจากฝันร้ายนี้สักที ฮ่า พวกเรามาถึงกันแล้ว โอ้ยปวดฉี่จังขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
Borg Lidajago! Away!
ฮ่า
Lemta Wagda.
Etuaga.
อืม โอ้ ที่เกาะนี้เหรอที่นายพูดถึง ใช่เกาะนี้แหละ เดินทางระวังหลงด้วยแหละ อืม แล้วเราต้องเดินไปไหนเนี่ย อีกแสนไกลคงจะเป็นอีกฟากหนึ่งเราจะไปตามหาอาหารก่อน โอเค นายหาอาหารเป็นไหม ก็พอได้นะ
Ah, Ebnaway, huh? Waba!
งั้นเราแยกไปหากัน อืม แถวนี้น่าจะมีอาหาร ถ้าเป็นชีวิตในลูกเสือแล้วก็ตามต้นไม้ น่าจะมีลูกมะพร้าวอยู่นะ หรือผลไม้อะไร เฮ้ย นั่นใครอะ สวัสดี ฉันคือ
Ebaji.
พญา
Dubai.
แห่งดินแดนนี้ เจ้ามีอะไร เออ คือ พวกเรามาตามหาอาหาร แต่ว่าแถวนี้ไม่มีต้นไม้ต้นไหนที่มีผลไม้เลยสักต้น เจ้ามาบุกรุกเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น พวกเราแค่มาตามอาหาร ตามหาอาหารเพื่อ บำรุงร่างกายมีชีวิตอยู่ต่อไป
Ubi Gobli hurt? Iba. Ni. Brux.
ได้
Tibalubazim.
ข้าจะมอบอาหารให้เจ้าเมื่อเจ้าทำความดีหนึ่งอย่าง
Shibovalaka. Rana?
Fuga. Chambi Lorkna Chenji.
อะไรอ่ะ แล้วแต่เจ้าจะทำแล้วกัน
Chibnadora. Thwag.
ข้าไปละ
Borjdi. Hi, Torque.
เดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยว กลับมาก่อน เอ้ย ไปซะแล้ว เฮ้ย เราหาเองก็ได้ นี่นายไม่ต้องหาแล้ว ฉันเจอแล้ว โอ้ย เมื่อไหร่เราจะตื่นจากฝันนี้สักทีนะ
Falira. Oh, Rasta.
นี่มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะ พวกเรา กลับไปที่พักเถอะ โอเค นายหาอะไรมาได้ ได้มาเยอะเลยเหรอ ใช่ ฉันได้ไปล่าสัตว์มาน่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้นายกินเอง
Yeah.
รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค ฉันนั่งรอตรงนี้แล้วกัน อืม
<laughs> Bunabi Fansam.
Falira.
Mm. Mm. Ah. Oh, Wagalo. Uh-huh.
ข้าจะปรารถนามอบสิ่งนี้ให้ โอมเพียง อืม นี่เรากินอาหารในฝันได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
Ah, ah, ah.
แล้วเราต้องไปทำอะไรต่อ
Gerblix. Nucha.
ก็ต้องเอาของไปขายน่ะ ของที่เราสะสมมานาน รีบกินซะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า โอเค อืม
Boards, Evil God, Iraq. Ibli Kandi. Herfjohn,
อ่า
Turksigo.
อืม
Ah.
Oh.
อืม อ่ะ เฮ้ย ว่าแล้วว่าต้องเป็นฝัน
ไม่มีวันข้ามพ้น ศิษย์เจ้าจงมุ่งมั่นเข้มแข็งตนรู้พระคุณเบื้องบนห่วงใย
Servo! Sham!
Ah. Thank you, roll. Waba Shunga.
นี่นี่นี่ ฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ฉันฝันแปลกๆด้วยแหละ ฝันอะไรเหรอ
ไม่เลิกรา
ฝันเหมือนตัวเองเข้าไปในโลกนิทานน่ะ
หน้า ล้มลง
อืม ใช่ภูมิ เราก็ฝันอย่างนั้นเหมือนกัน จริงดิ เราฝันว่าเราเป็นนางฟ้าด้วยแหละ อืม นางฟ้าเหรอ เอ๊ะ แต่จะว่าไปนางฟ้า
ยืนขึ้นมา
ก็หน้าเหมือนเก่งอยู่นะ
ไม่หวั่นไหวหนทางลุ่มดอน
หนุ่งหนิงล่ะฝันอะไรไหม
อาจารย์ยังคงข้างกาย
เออ
Gorg.
ศิษย์เดินไม่ร้องไห้
คือ คือเมื่อคืนนี้จำอะไรไม่ได้เลย
มีอาจารย์ ทุกระทมบากสักเท่าไร
Chalekti! Nug! Dedevna!
งั้นเหรอ
เพียงศิษย์นั้นจะพร้อมสู้ทน
ใช่มัน
ผู้คนทั่วโลกา
มันฝันแปลกมากเลยภูมิ
ชนสรรเสริญยินดี
เออใช่แล้วในฝันน่ะ
Oog Tamaway, Wiki.
ก็กินข้าวในนั้นได้ด้วยนะ มันเหมือนจริงมาก คือไม่เคยฝันอะไรที่มันเหมือนจริงขนาดนี้มาก่อน
Jim.
อืม
ได้ยินเสียงของใจสิทธยา
Hmm.